เวลาร่วมๆสิบชั่วโมงแล้วครับคุณจอยครับหลังจากที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกลับเข้าสู่บ้านจันทร์ส่องหล้าที่ซอยจรัญสนิทวงศ์หกสิบเก้าตั้งแต่ช่วงประมาณหกโมงครึ่งเช้าที่ผ่านมา
ค่ะ
ล่าสุดครับเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมา สิบหกนาฬิกาห้านาทีครับนี่คือภาพที่ลูกสาวก็คือคุณอุ๊งอิ๊ง
อา
โพสต์ภาพของคุณพ่อใน Instagram ส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
ถ้าดูจากภาพก็คือคุณทักษิณเนี่ยยังคงใส่เฝือกอ่อนที่คออยู่นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ช่วยพยุงแขนข้างขวานะครับ
อืม ค่ะ
ยังเป็นชุดเมื่อเช้าอยู่เลย
ซึ่งเมื่อเช้าที่นั่งบนรถตู้เนาะ
อ่าแล้วก็นั่งอยู่ที่
นี่ที่ไหนเนี่ย
ริมสระ
ในบ้าน
ในบ้านเลยครับริมสระว่ายน้ำที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
ค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยโพสต์ข้อความเอาไว้แบบนี้นะครับคุณผู้ชมหลังจากที่ไม่ได้เจออากาศและแดดข้างนอกมาหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
อืม
และไม่ได้กลับบ้านหลังนี้มาสิบเจ็ดปีพ่อก็ออกมานั่งข้างนอกแบบนี้นั่งอยู่สักพักเลยพร้อมกับติด แฮชแท็ก finally home
อืมค่ะ
นี่ถือว่าเป็นภาพที่อยู่ด้านในบ้านจันทร์ส่องหล้าภาพแรกของวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ที่เปิดเผยโดยคุณอุ๊งอิ๊ง
อืม เราก็เกาะติดตลอดทั้งวันเลยนะว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะเคลื่อนไหวอะไรบ้าง
อืม
เพราะที่ผ่านมามีแค่การแชร์สตอรี่ของคนอื่นๆนะคะ
ใช่
นี่คือโพสต์ล่าสุดของคุณอิ๊ง
ครับ ครับถ้าย้อนกลับไปให้ดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับสังเกตดูดีๆมันจะมีความต่างคือคุณอุ๊งอิ๊งนั่งอยู่ข้างกับคุณทักษิณคุณทักษิณเนี่ยยังใส่หน้ากากอนามัยอยู่นี่คือภาพวินาทีที่รถค่อยๆขับออกมาจากโรงพยาบาลตำรวจนะฮะคุณผู้ชมครับคือในรถเนี่ยตามข้อมูลนี่ด้านหลังก็จะเห็นลูกสาวอีกหนึ่งคนคือนางสาวพินทองทานะฮะก็นั่งอยู่ด้านหลังด้วย
ค่ะ ด้านหลัง อืม
นั่งมาบนรถตู้สีดำป้ายทะเบียนพสำเภาสบฤษีหนึ่งสี่หนึ่งสี่นะครับฤกษ์งามยามดีหกโมงเก้านาทีออกจากโรงพยาบาลตำรวจหลังจากที่เข้ามารักษาตัวครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับคือระยะเวลาหลังจากนี้อีกหกเดือนก่อนที่จะพ้นโทษในช่วงเดือนสิงหาคมปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเป็นช่วงของการถูกคุมประพฤตินะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ตอนที่รถตู้ออกจากโรงพยาบาลตำรวจสื่อมวลชนก็วิ่งกรูกันเข้าไปแล้วก็ถ่ายภาพคืออดหลับอดนอนกันทั้งคืนนะครับจนกระทั่งหกโมงเช้าเก้านาทีให้ดูบรรยากาศช่วงนี้อีกรอบนะฮะ
แต่เอาจริงๆทุลักทุเลเหมือนกันคุณแชมป์ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยนักข่าวก็ไม่รู้ว่าจะเป็นรถคันไหนที่คุณทักษิณนั่งออกมา
ใช่
เพราะว่าถ้าเป็นรถคันที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนั่งเข้ามารับ นั่งเข้ามาที่โรงพยาบาล
อ่า
คุณอุ๊งอิ๊งนั่งรถสีเงินสีทองเอ้ยสีเทาขออภัย
คนละคันกัน อ่า
แต่ปรากฏว่าตอนออกเป็นรถสีดำดีที่มีนักข่าวตาดีนะคะ
ใช่ครับ
เห็นแล้วก็วิ่งตามไปแบบ
คือผมว่านะลึกๆแล้วก็คงอยากให้นักข่าวเห็นด้วยเพราะว่าถ้าสังเกตดูจากรอบๆตัวรถเนี่ยผ้าม่านไม่ได้ปิดคือตั้งใจจะเปิดนะคุณผู้ชมครับแต่คงไม่ได้ถึงขั้นบอกตะโกนบอกคุณทักษิณจะออกมาแล้วนะ
ใช่ ไม่ถึงเออไม่ถึงขั้นหยุดรถอะไรแบบนั้นนะ
คือนักข่าวก็เฝ้าดูอยู่นะฮะนี่พอออกจากโรงพยาบาลตำรวจเสร็จแล้วมุ่งหน้าไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าครับจรัญสนิทวงศ์ซอยหกสิบ เก้า นักข่าวก็ไปเฝ้ารอกันทั้งคืนเช่นกันจุดนี้นะครับพอรถค่อยๆขับเข้ามาทางหน้าบ้านทุกคนก็กดชัตเตอร์แบบรัวๆเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวสังเกตดูภาพช็อตนี้จะเห็นหน้าคุณทักษิณชัดมากกว่าช็อตเมื่อสักครู่นี้เพราะว่าคุณทักษิณถอดหน้ากากอนามัยออกนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูนะฮะ
ค่ะ
คือด้วยความที่ฟิล์มก็ค่อนข้างเข้มแต่ก็ยังพอได้เห็นอยู่นะฮะภาพด้านใน
อืม
ก็ก่อนที่รถค่อยๆขับ พ้นประตูรั้วบ้านเข้าไปนะครับก็ทุลักทุเลเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
มีไหมลองดูภาพชัดๆอีกสักหนึ่งรอบนะฮะคุณทักษิณรอบนี้ ก็ถอดหน้ากากอนามัยแล้วก็เข้าไปด้านในนะครับแล้วก็นี่ป้าย Welcome Home เมื่อวานนี้ที่ลูกหลานติดไว้หน้าบ้าน
ค่ะเออจุดนี้ก็จะมีกำลังเจ้าหน้าที่เล็กน้อยเท่านั้นนะหมายถึงว่ามีตำรวจที่คอยแบบกระชับพื้นที่สื่อนะคะ
อืม
เพื่อให้ทางรถตู้ของคุณทักษิณเข้าไปด้านในได้สะดวก
ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมอ่ะหลังจากที่เข้าไปในบ้านจันทร์ส่องหล้าคือประมาณสักหกโมงสามสิบสามนาทีเรียบร้อยแล้วเนี่ยในเวลาต่อมาค่ะ
ครับ
คุณนางคุณแพทองธารนะคะ ได้โพสต์ ไอ จี Story บอกว่าถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว คุณทักษิณชินวัตรช่วงเวลาหกโมงสามสิบสามนาที
อืม
นี่นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเก้าโมงห้าสิบนาทีค่ะ คุณหญิงพจมานดามาพงษ์นั่งรถตู้มาเลยค่ะคันนี้สีบรอนซ์นะคะ หมายเลขทะเบียนสี่ขอไข่ทอทหารสองห้าหกหกมาที่บ้านจันทร์ส่องหล้าคือลักษณะเข้ามาปิดม่านทึบทั้งคัน
อืม
นะคะ แล้วก็เข้าไปแต่ว่าจะบอกว่าวันนี้สื่อเนี่ยปักหลักตรงนี้ตลอดทั้งวันเลยนะคะความเคลื่อนไหวด้านหน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าบริเวณซอยจรัญสนิทวงศ์เพราะว่ามีรายงานว่าคือช่วงประมาณสักเก้าโมงสิบโมงเนี่ยตามกำหนดก็คือที่บ้านเขามีการจัดทำบุญเลี้ยงพระนะคะ
ครับ ครับ
ก็เลยมีบุคคลใกล้ชิดคนในครอบครัวชินวัตรรวมถึงคุณหญิงพจมานนี่แหละ
อืม
นั่งรถตู้เดินทางมาที่บ้านด้วย
ครับ
ขณะที่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ ก็เห็นว่าหน้าบ้านเนี่ยมีมวลชนคนเสื้อแดง ทยอยมาให้กำลังใจที่หน้าบ้านด้วย แล้วก็พอถึงตอนบ่าย เริ่มมีรถออกจากบ้านแล้วค่ะ
ครับ
นะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยเห็นว่าเป็นรถของคุณพานทองแท้ชินวัตรนะคะ หรือคุณโอ๊ค ลูกชายของคุณทักษิณชินวัตรค่ะ รถทะเบียนงองูวอแหวนหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะก็เคลื่อนออกจากบ้านจันทร์ส่องหล้าไปนะคะ แล้วตลอดทั้งวันนอกจากสื่อแล้วตรงนี้มีตำรวจชุดนอกเครื่องแบบสน.บางพลัดที่มาคอยเฝ้าสังเกตการด้วย
ใช่ครับตลอดทั้งวันมีรถวิ่งเข้าวิ่งออกกันอย่างต่อเนื่องนะครับมวลชนคนเสื้อแดงที่มาให้กำลังใจที่หน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าก็มากันเยอะเช่นกันหนึ่งในนั้นคือป้าอึ่งบางเมืองครับหรือว่านางประนอมภูลทวีบอกว่าตื้นตันใจมากๆที่คุณทักษิณได้กลับบ้าน
อ่า
จะให้พูดกี่ครั้งมันก็จะร้องไห้ออกมาสิบเจ็ดปีที่รอคนดีแบบนี้ อยากจะอวยพรให้นายทักษิณตอนนี้อายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วขอให้มีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานเจ็ดคนไปนานๆหลังจากนี้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปฉลองที่พรรคเพื่อไทยด้วยครับ
เรารักเขาเราพูดแบบมันจะร้องไห้ค่ะมันจะร้องไห้สิบเจ็ดปีเต็มเต็มที่เรารอท่านนะคะ คนดีแบบนี้หาไม่ได้แล้วบ้านเรา บ้านเราหาไม่ได้จริงๆ ถึงท่านจะโกงแต่ประชาชนคนไทยกินได้ ได้อยู่ได้กิน เด็กบ้านนอกได้ไปเรียนเมืองนอก เพราะเพราะหวยใช่ไหมคะ หาหาไม่ได้แล้วค่ะ คนแบบนี้หาไม่ได้ หาไม่ได้จริงๆค่ะ ไม่
วันนี้ตั้งใจมาเลย
ตั้งใจมาค่ะ
อืม
อืมนะโดยเฉพาะกลุ่มคนเสื้อแดงหลายคนเนี่ยก็วันนี้ถือเป็นวันที่รอคอยสิบเจ็ด
ครับ
ปีคุณทักษิณเนี่ยได้กลับมาที่บ้านจันทร์ส่องหล้า แต่ในขณะเดียวกันก็มีหลายกลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวแล้วตั้งคำถามถึงกระบวนการยุติธรรมในการพักโทษคุณทักษิณชินวัตรหนึ่งในนั้นคือกลุ่มคปท.ค่ะหลังจากที่ทราบข่าวเนี่ยจริงๆปักหลักรอตั้งแต่เมื่อคืนสี่ทุ่มเลยนะกลุ่มคปท.นี่ค่ะขึ้นรถมาแล้วแล้วก็นำมวลชนบางส่วนเนี่ยมาเติมช่วงเช้าด้วยนะคะนี่ภาพนี้คือบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลตำรวจเพื่อมารอพิสูจน์ว่าคุณทักษิณเนี่ยจะได้รับการปล่อยตัวจริงหรือไม่ปรากฏว่ามีรถหลายคันเลยวิ่งเข้าออกจากโรงพยาบาลเวลาที่รถวิ่งเข้าวิ่งออกเนี่ยทั้งกลุ่มเอง
ครับ
บางคนก็จะลุกขึ้นไปดูค่ะเพื่อสังเกตว่าเอ๊ะใช่รถคุณทักษิณไหมแต่ปรากฏว่าสุดท้ายก็เป็นรถผู้ป่วยรายอื่น จนกระทั่งถึงเวลาหกโมงเก้านาทีค่ะ เป็นรถของคุณทักษิณจริงๆนี่รถตู้คันสีดำนะคะที่ออกมา
ครับ
ในด้านของคุณพิชิตชัยมงคลซึ่งเป็นแกนนำคปท.คุณผู้ชมเขาสังเกตแบบนี้ว่าคุณทักษิณเนี่ยป่วยทิพย์หรือเปล่าเพราะว่าการที่คุณทักษิณออกจากโรงพยาบาลมันสะท้อนว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยหนักหรือต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการรักษาตัวค่ะและยืนยันว่าทางกลุ่มจะเดินหน้าตรวจสอบเอาผิดกลุ่มข้าราชการที่ช่วยเหลือคุณทักษิณไม่ให้ต้องรับโทษในเรือนจำ
ครับ
ยืนยันว่าไม่ปล่อยให้ลอยนวลแน่นอนค่ะ
คิดว่านี่คือละครที่โกหกสังคมว่ามีการป่วยหนัก และก็ใช้เครื่องมือพิเศษในการรักษาตัว แต่วันนี้พักโทษคุณทักษิณเดินทางกลับโดยทันทีโดยไม่มีชุดแพทย์ติดตาม แล้วก็ออกมาด้วยอาการปกติสะท้อนว่าสิ่งที่คปท.พูดนั้น เป็นข้อเท็จจริง คุณทักษิณไม่ได้ป่วย ดังนั้นเมื่อไม่ได้ป่วยแล้วมาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ก็แสดงว่ามีข้าราชการกระทำผิดที่เอื้ออำนวยให้กับคุณทักษิณอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจคปท.จะไปติดตามเรื่องนี้ที่ปปช.หลังจากที่เราเคยร้องทุกข์กล่าวโทษข้าราชการรวมทั้งหมอที่โรงพยาบาลตำรวจไปแล้วว่าสมรู้ร่วมคิด
อืมคุณผู้ชมหลังจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยคุณทักษิณชินวัตรถือว่าอยู่ในกระบวนการคุมประพฤตินะคะเป็นเวลาหกเดือนก่อนที่จะพ้นโทษคือสิงหาคมคือในระหว่างหกเดือนที่ว่านี้ถึงแม้ว่าจะอยู่ที่บ้านก็สามารถออกไปได้คือจะมีเงื่อนไขที่กรมราชทัณฑ์กำหนดไว้มีการเข้ารายงานตัวต่างๆระหว่างนั้นสิ่งที่ต้องจับตาก็คืออย่างที่คุณพิชิตก็บอกเหมือนกันว่า
ใช่ครับ อืม ครับ
อย่าลืมว่าคุณทักษิณเนี่ยมีความผิดในมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอยู่
ครับ
ประเด็นนี้เนี่ยคุณพิชิตบอกว่าถ้าปล่อยไว้นานเนี่ยกลัวว่าจะมีการแทรกแซงการทำงานของอัยการเพราะฉะนั้นจากนี้ทางกลุ่มค่ะจะไปสอบถามกองทัพบกทำไมต้องกองทัพบกเพราะกองทัพบกเนี่ยแหละเป็นคนร้องทุกข์กล่าวโทษในมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่คุณทักษิณกระทำที่ต่างประเทศนะคะ หลังจากนี้ถ้าเกิดว่านายกเศรษฐา จะนำคุณทักษิณเนี่ยมาช่วยเหลือเป็นการส่วนตัวหรืออยู่เบื้องหลังอะไรก็แล้วแต่ทางกลุ่มบอกทางกลุ่มไม่ยอมแน่นอนนะคะเพราะไม่เหมาะสมคุณทักษิณเองเป็นคนที่ได้รับโทษคดีทุจริตคอร์รัปชันที่ผ่านมาด้วยค่ะ
อืม ครับ